วัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวอีกครับพี่น้อง เจออีกคือเก่าพี่น้อง โอ้ แปลงที่ 2 ครับผม แปลงที่ 2 เบิ่ง ดอกงามๆ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย แคะเสร็จแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ ดอกงามครับพี่น้อง แคะเห็ดนำกันครับผม โอ้ ดอกงามๆ ครับ พู้นน่ะ อันนี้แปลงเดียวเด้อพี่น้อง ประมาณครึ่งโลครับ แปลงนี้ แปลงนี้ประมาณครึ่งโลครับพี่น้อง โอ้ นี่เบิ่ง นี่ครับ นี่ครับ แปลงนี้ครับ อันนี้อีกแปลงหนึ่งครับผม คนละแปลงกันเด้อพี่น้อง นี่แปลงนี่ สุดยอดครับผม โอ้ ดอกงามๆ ครับ ว้าว สุดยอดครับ มาแต่ตี 3 โอ้ เบิ่ง ดอกงามๆ ครับผม โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ๊ายบาย